ครับช่วงที่สามเนี่ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องเส้นนะครับ เส้นหลักๆในมือของคนเรามีอะไรบ้างนะครับ เส้นหลักๆจะเป็นข้อบ่งชี้ถึง ความสำเร็จได้ในเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือเรื่องของความมั่นคงความแข็งแรง แล้วก็ความสุขภาพดีด้วยนะครับ เอาละเรามาดูที่มือซ้ายก่อนนะครับ มือซ้ายเส้นหลักของท่านก็คือเส้นชีวิตก็คือเส้นนี้นะครับ ลากมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงตรงตำแหน่งนี้ แยกออกมาเป็นเนินหลักทรัพย์ก็จริงอยู่นะครับ มีเส้นหลักทรัพย์แยกก็จริงอยู่ แต่ทีนี้ว่าตรงปัญหาก็คือว่าตรงตำแหน่งนี้มีเกาะนะครับ <coughs> เกาะตรงนี้ก็คือ อ่าถ้าเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ระวังเรื่องการลงทุนที่เสี่ยง เรื่องทำนิติกรรมสัญญาที่ไม่รอบคอบ หรือการค้ำประกันต่างๆ ก็ต้องระมัดระวัง อันนั้นคือว่าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ อะไรที่เป็นเสี่ยงๆอะไรห้าสิบห้าสิบอย่าไปโลภนะครับ เอาที่ชัวร์ๆดีกว่านะครับ ไม่งั้นเราจะติดภาระติดเกาะนี้ได้เหมือนกัน อันนั้นคือเรื่องของ เกี่ยวกับทรัพย์ในเรื่องของเกาะตรงเส้นชีวิตตรงตำแหน่งเนินหลักทรัพย์นี้นะครับ ในขณะเดียวกันตรงตำแหน่งเกาะนี้ก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็คือที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของโรคภัยที่เกี่ยวกับไตเกี่ยวกับกระดูกหลังเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ ตรงนี้ลองพิจารณาดูข้อเสี่ยงที่เกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้มือนี้เราจะเห็นเส้นสร้อยข้อมือสวยทั้งสองเส้นนะครับมือนี้นะครับสวยดีนะครับ คือสร้อยข้อมือเนี่ย มันคืออะไรสร้อยข้อมือคืออะไร คือจริงๆสร้อยข้อมือเนี่ยมีผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยส่วนหนึ่ง มีผลเกี่ยวกับเรื่องความโชคดีความสำเร็จความมั่นคงด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าเพราะว่ามันอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามองเส้นสร้อยข้อมือเนี่ย คือเป็นเส้น ถ้าสร้อยข้อมือสมบูรณ์ นะ ไม่ขาดแล้วก็สีสวยงามยาวต่อเนื่องจนถึงรัดข้อ รัดข้อมือไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนสร้อยเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อย่างของคุณเนี่ยสองเส้นสวยงามไม่ขาดเลยยาวต่อเนื่อง ถ้าเปรียบไปว่าก็เป็นเส้นที่มีคุณภาพ เพราะเส้นนี้เป็นเส้นที่รองรับฐานทรัพย์ เพราะว่าเนินหลักทรัพย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ คนที่ทรัพย์มั่นคงน่ะ อ่าเส้นเส้น หลักทรัพย์ก็จะมาถึงสร้อยข้อมือนะครับ เพราะฉะนั้นสร้อยข้อมือที่ดีสร้อยรอง ที่ไม่ขาดแล้วก็มีการรองรับเส้นหลักทรัพย์เนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับ คือเส้นที่มันดีก็คืออย่างที่บอกละเส้นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ขาดไม่แตกไม่เป็นเกาะเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเส้นที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นมือนี้ก็เข้ากลุ่มที่ว่าเส้นรองรับหลักทรัพย์ดีแต่ว่าเส้นหลักทรัพย์อาจจะไปไม่ถึงนะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ก็จะมีผลในเชิงของความสำเร็จความโชคดีคือเป็นเส้นสนับสนุนนะพูดง่ายๆเป็นภาชนะรองรับ นะถ้าเป็นถ้าเป็นถังน้ำก็คือฐานเขาดีนะรองรับได้เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับความหมายคืออย่างนั้นก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีอ่ะเส้นสมองเส้นนี้ดีนะครับโค้งลงพอสมควรคมชัดดีนะครับเส้นใจก็มีพลังดีนะครับฝั่งนี้ อ่าเมื่อนี้ก็มีเส้นที่มีเป้าหมายมีความสำเร็จดีก็คือมีเส้น ambition line อยู่ตรงนี้สองเส้นนะครับก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตดีเป็นคนที่ควบคุม อารมณ์ควบคุมใจให้ไปถึงเป้าหมายได้นะครับโอเคอ่ะในมือซ้ายไปดูมือขวาต่อนะครับ มือขวาเส้นชีวิตโอเคนะเส้นชีวิตโอเคยาวต่อเนื่องก็ถึง เนินหลักทรัพย์แล้วก็มีเส้นหลักทรัพย์ที่แยกออกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ ทีนี้ฝั่งนี้ที่ผมบอกว่าไอ้ตรงเส้นที่มันตัดตัดขวางๆพวกนี้นะครับมันก็เป็นลักษณะของความเนี่ยอย่างเนี้ยถือว่าจะเป็นเส้นพุทธ ทีนี้มันไปไม่ถึงอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนะครับคือเส้นพุทธที่ดีมีคุณภาพจริงเนี่ยมันควรจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับอันนี้มันมาไม่ถึงนะครับมันมาไม่ถึงแต่ก็ยังส่งผลให้ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างน้อยสุดมันก็ต้องทะลุเส้นสมองขึ้นมาแต่ว่าแนวโน้มแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะทะลุเส้นสมองขึ้นมาได้เพราะว่ามีเส้นเล็กๆเริ่มเกิดใหม่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับพอเนินหลักทรัพย์มันค่อนยุ่งๆนะครับมีเส้นตัดเส้นขวางอะไรค่อนข้างยุ่งก็ตรงนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับฝั่งมือซ้ายเนี่ย การลงทุนหรือความ เสี่ยงต่างๆต้องระมัดระวังการใช้เครดิตการค้ำประกันต่างๆก็ต้องระมัดระวังการซื้อการขายต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ เส้นสมองดีนะครับเป็นเส้นสมองตรงๆชัดเจนเด็ดขาดไม่ยืดหยุ่นแล้วก็เป็นสมองคมชัดสมองดีแต่ว่าเร็วไปอารมณ์ร้อนไปสักหน่อยนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันจะพลาดจะเสียได้เพราะว่าอย่างนี้นะครับเรามาดูเส้นใจเส้นใจมือนี้เข้ามาตรงช่องกลางมือพอดีกลางร่องนิ้วพอดีร่องนี้เขาเรียกว่าเปลือง เปลืองหรือศรัทธามากก็ได้นะครับตรงนี้เป็นข้อด้อยบางอย่างที่เราเป็นคนที่แบบว่าพอเชื่ออะไรก็จะเชื่อจริงๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเชื่อบางอย่างทำให้เราเสียเช่นไปเชื่อคนไว้ใจคนมากเกินไปเสียนะครับตัวนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับจะทำให้เราเสียทรัพย์ถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ เพราะว่ามีเส้นตัดอยู่ตรงตำแหน่งนี้พอดีตรงปลายเส้นวาสนาเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าไปคุยกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวผมมาสรุปจบให้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าพอดีผมวิเคราะห์ลายมือจริงนะครับก็เลยเอาลายมือจริงที่วิเคราะห์อยู่นั้นมา ใส่บทความเข้ามาเล็กน้อยเพื่อตอบคำถามว่าด้วยหลายท่านที่ถามเกี่ยวกับเรื่องสร้อยข้อมือเข้ามานะครับสร้อยข้อมือที่ดีก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละนะครับก็มีลายมือที่ผมเห็นอยู่นะครับ ก็คือสร้อยข้อมืออย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับแต่ที่ว่าจะดียังไงก็แล้วแต่นะครับลำพังสร้อยข้อมือดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องดูเส้นอื่นๆประกอบนะครับสร้อยข้อมือดีอย่างเดียวก็คือความเกี่ยวข้องกับเรื่องพูดง่ายๆว่าเหมือนฐานโครงสร้างดีแข็งแรงดีแต่ถ้าเส้นอื่นๆเสียก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ เหมือนกันเหมือนเส้นลายลายมือนั่นแหละครับมันก็ต้องดูประกอบกันทั้งเส้นทั้งเนินทั้งเส้นดีเส้นเสียต่างๆประกอบกันนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าที่ผมให้ความรู้มานี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ที่สนใจในศาสตร์พยากรณ์ลายมือได้บ้างนะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ